สบายดีเด้อสบายดีปิ้งส้มเด้อพี่น้อง ปิ้งห่อส้มปิ้ง แหนมอันนึงส้มซีนอันนึงก็ ห่อหม่ำ อันนี้ก็ส้มหมูเนาะ นางมนต์เพิ่นแบ่งให้แม่มากิน เลยสิปิ้งกินมื้อนี้คือสิส้มเป็นเลยละมื้อนี้ แม่มนน่ะมักแบบเปรี้ยวๆแล้วมันจังแซ่บเนาะ สองคืนพอดี <laughs> สุกเรียบร้อยสุกเรียบร้อยเด้อ ปิ้งส้มเนื้อปิ้งส้มหม่ำ ส้มหมูสุกเรียบร้อย เตรียมกินเด้อบัดนี้เด้อ มาเด้อกินข้าวเด้อ <laughs> มากินข้าวปิ้งส้มปิ้งหม่ำปิ้ง ส้มเนื้อ ส้มหมูมา แซ่บๆกินง่ายๆแม่มนนะ ของนางมนต์เพิ่นห่อเมื่อวาน เมื่อวานนี่มั้งหรือมื้อใด อะ นี่หม่ำ มกหม่ำมกหม่ำมกส้มเนื้อ จีมะเพ็ด กินคนเดียวบ่ต้องเฮ็ดเป็นผ้าเป็นหยังดอกกินแบบนี้แหละ <laughs> ง่ายดี เนาะ บ่ได้มีหลายคน กินคนเดียว กินแบบนี้ก็แล้ว แซ่บนางมนเห็ดส้มแซ่บแซ่บ ส้มเนื้อแซ่บ
ตัดถึงก็ได้ ตัดเยี่ยมแล้ว
ปิ้งสุกคัก เอาเปิดยังนะ ฮ้อนฮ้อนพวกเราฮ้อน ฮ้อนแท้ฮ้อนว่า เอาเบิ้ลล่องเลย โอ้ยเสียงเรือเข่าเนาะแบบนี้เนาะ ปาดไม้ ไม่สั่นขาดิ เบิ้ลอย่าพาก่อนเบิ้ล เงียบก่อนเสียงเลยนะ เงียบก่อนเงียบก่อน
ใช่วะมองหามันอยู่วะ
เพิ่นเสกเลื่อยเพิ่น เสกตลอดเอาเลยนะ ยังเลื่อยสม่ำเสมอบ่แบบไร ต้องใส่ลีนใส่หยัง แขนเข่า กลางคืนก็นอนดึกเบิ่งข่าว หมอน่ะติดตามข่าวอยู่นี่ ข่าวเขมร เกิดเสือเกิดเสือยิ่งกันอีกจะตายอีกเนาะลูกอ่างเนี่ย เห็นแต่ผู้เฒ่าเพิ่นปุ๊บเสือปุ๊บเสือ บัดนี้มาถือเส้นเฮ้าได้บาดนี้นะ แม่หมอนเดี๋ยวนี้มานอนเฮือนเองแล้ว เพราะว่าเขาไว้พายแล้ว <laughs> มีไวไฟแล้วสำบายบัดนี้ กระสั่นบ่ไหว มือละสิบพันสิบพันเดือนละสามแสน ซื้อบัตรเติมเงิน แม่หมอนอยากไปนอนเฮือนอุ่นนะใส่ไวไฟอยู่หันบ่ได้ซื้อบัตร <laughs> บัดนี้เขาไวไฟเองเลยสำบายสัญญาณก็ไวๆนะ สัญญาณอยู่ดีเทลหลักเก้าโหลดคลิปแล้วไว้ค่ะเดียวนี้ กลางเว้นออกไปลิ้นน้ำเขาอยู่ ทำแต่ก็มานอนเฮือน เหตุผลในนั้นเด้อเหตุผล <laughs> อันนี้มันตกเดือนหนึ่ง นี่แต่แสนสิบปลายพันกีบนะ ไม่ได้แพง สี่เดือนจ่ายเท่าหนึ่ง เดียวนี่นะ กำหนดเพิ่นให้จ่ายสี่เดือนจ่ายเท่าหนึ่งเพิ่นว่า นี่มันก็จ่ายไปล่วงหน้าสี่เดือนแล้ว มือเขาที่แรก พุ่นแล้วเดือนสิบสองพุ่นแล้วบัดนี้จังจ่ายอีก แบบนั้นก็ดีคือกัน <laughs> คลิปนี้ก็ลาเด้อลูกหลานเด้ออย่าเผาเบื่อเผานายไม่มนเด้อ <laughs> โอเคบาย กำบุญสู้ดีมีแห้ง